Och morfar Harry.
อืม สวัสดีค่ะ นี่กะทุ่มครึ่งทางสวีเดนละ มืดแล้วจ้า มืด แม่ต่ายลงมาทิ้งขยะจ้ะพี่น้อง ลงมาทิ้งขยะ แป๊บหนึ่งนะจ้ะเด้อ
Vi kan köpa.
อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นี่พี่น้อง ห้องเล็กสองล้านสองล้านกว่า up
No,
โครนนะพี่น้องสองล้านประมาณสองล้านห้า up ต่อหนึ่งห้องอันนี้เขาสร้างใหม่นี่ยังสร้างบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะนี่คนเขาจงเขาจอง
Nina. Ja.
<coughs> เฉพาะห้องเล็กเนาะ
Choo-choo Charles hiding.
ถ้าห้องใหญ่กว่าห้องเล็กมันก็เพิ่มราคาอีกอหย่างจั่งซี้เนาะกับราคาสูงกว่านั้นอีก
Kolla min hand med mig. Jag vill kolla min hand.
เป็นวิว
Ja.
จากข้างบนเนาะจ้ะ
Din bil.
เอา vi väntar här ลูก Vi stannar här ลูกเราไม่ไปข้างล่างลูกลงมาถ่ายวิวให้ดู นี่เนาะนี่ทางนี้ก็ตึกใหม่นี่เขายังสร้างบ่ทันได้เสร็จอยู่ En stjärna. Ja.
Choo-choo Charles must be hiding there. Och måste hiding någonstans. Nej, nej, nej. The Choo-choo Charles. Och monstret också. Nej, inte monster. Choo-choo Charles monster.
ผู้บ่าวหน่อยกับผู้สาวหน่อยเดินไปนำกัน
He must be hiding there. Och snigel, monster, snigel. En monstersnigel. Ja, en monster Choo-choo Charles.
เป็นคนธรรมดา
En monstersnigel.
ที่
Va?
พิเศษที่สุด
Mamma, kan jag göra lite snigel?
Nej, det kan inte jag.
Jo.
Jaha.
Vad är detta? Jag så här. Lite snigel akta dig, lite snigel akta dig.
โอ
I buss.
้ มาชมวิวตอนกลางคืน
Nej, en röd buss.
ข้างล่างก็เป็นปั๊มน้ำมัน
En röd buss.
อืม ทางด้านหน้านี่ก็ไปทางเขาเรียก
A penguin.
ไปทางสายไปในเมืองหรือสายไปออกไปทางต่างอำเภอ
A penguin. Ah.
เนาะ
A penguin.
ส่วนทางไปทางนี้ก็ไปทางห้าง
I I love penguin.
ทางพู้นก็ไปทางห้าง ก็ได้หรือจะออกไปทาง
Nej, det är alla bilar.
อั่นนอกเมืองก็ได้
Det är alla colorful bilar.
ส่วนอั่น
Wow, a pink.
ปั๊มน้ำมันนั่นนั่นก็
Nej.
ขายของพร้อมล่ะพี่น้อง อืม
Men snart.
ขายขนอก ขนม
Där kommer Pink. Mm.
อืม โอ้ ขนอกขนม
Kan gå nu.
น้ำอัดลมอิหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องคะ
Kan gå nu.
แหนวิซันนะฮะ
Au.
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วลูก ลงมาสู่บรรยากาศรับชมวิวตอนกลางคืนเฉยๆจ้ะจ้า
Must be two tower must be
เออ
name of construction site.
อืม
Men så här det affärer.
อืม กลับบ้านแล้ว
Och sen träffa
เย็นสบาย สบายสบาย เย็นสบายยามกลางคืน ถึงบ้านแล้ว เพิ่งมาถึงบ้านพี่น้อง
Vänta.
Jag sa precis kommit hem. Så sa jag. เพิ่นย้านบ่ทัน
Tom person.
เอ้าท่านผู้ชมมาสั่นเอ้า
Vi precis kommer hem.
อ๋อ
Och sen vi gör en, vi kan slänga sopor.
Ja, vi var och slänga sopor, ja.
Vi vatten slänga sopor. Och sen går kan frisk luft här promenad.
Ja. อ๋อ Vi var och tagit frisk luft och en promenad.
Ja.
แม่มินบอกว่าท่านผู้ชม เราเพิ่งกลับมาบ้าน เราเอาขยะไปทิ้ง แล้วเราก็ไปเดินออกกำลังกายเล่นข้างนอกหรือก็ชมวิวข้างนอกเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Idag ska jag äta en pannkaka.
ปังคอกับวสันลินนะ
Nej, det är sockerkaka.
ไตทำเวียโซเกคอกับแม่ไตทำแฮมเค้กไว้ให้เด็กหน่อย
Jag vill dela först.
หิวน้ำพี่น้องเพิ่งเข้ามาบ้าน
Nej, nej, nej.
Vill ha vatten eller mjölk?
Mm, black.
นี่นายต้องการนมแม่วิน vatten mjölk
Vatten.
แม่วินกินน้ำ
Mamma, först titta.
วันเสาร์ก็มีเวลา
Och sen lukta.
พักผ่อน
Sen smaka.
พักผ่อนเฮ็ดเวียกไปนำอะพี่น้อง
Mm.
ส่วนอันนี้แม่ตายตัดไว้ อีกครึ่งหนึงยังบ่ทันได้ตัดเนาะจ้ะอันนี้ ครึ่งนี้ยังบ่ทันได้ตัดจ้ะเนี่ย แต่ครึ่งนี้ตัดไว้แล้วเนาะจ้ะ เด็กน้อยมัก เลยเฮ็ดจังซี่ให้เด็กน้อยบ่ต้องออกไปซื้อขนมพี่น้องค่ะอืม ไปจังซี่ เจ้ามาเด้อจ้ะ กินน้ำก่อน อยู่น้ำแห้งค่ะ
Ska vi skåla?
อืม ja.
Ja.
Gott. De är fortfarande lite varma.
Mm.
Det är bra.
Mm.
Mm. Skål. Skål, Lina. Skål. Skål ท่านผู้ชม
Skål, Skål, Tante Som.
รอบแรงบ่ต้องกินชิปกินอันนี้เลย
Mera vatten, tack.
เอาแม่วัดตัน อันนี้มันเป็นแก้วเดี๋ยวมันสิ แตก ที่บาดมือลูกอ่ะ อืม ยังอุ่นๆอยู่เลย
Mamma, inte ta inte, inte händer, men först ta fel.
อร่อย โอเค แม่เจ้าจะกินมือมาทำ เจ้าก็มากินซ้อนมาทำ อืม มันกันแอตโซกซะมามาแอตส้ม แม่เมื่อยแล้วลูก
Mm. Jag vill äta sån.
อืม กลางวัน หนูกะดูดฝุ่นไปน้ำพี่น้องค่ะดูดฝุ่นเก็บบ้านอีหยังไปน้ำ ถูบ้าน มาม่าจำซื้อแกดิดเอาเลย
Mm.
อืม
Och jag också.
อืม
Men inte vem min.
อืมลีน่าช่วยมาม่า
Lina och mamma.
อืม ส่วนแม่วิ่งเก็บของ ลีน่าช่วยมาม่าดูดฝุ่น
Och Memmi leker.
อืม Och plocka lite undan det gjorde han.
Mm. Men vi plockar stora bilar.
อืมแม่วิ่งเก็บรถอืม ลีน่าช่วยมาม่าดูดฝุ่น
Mm.
เปลี่ยนผ้าปูที่นอนอันนั้นอันนี้ แล้วก็ ยัดใส่เครื่องแล้วก็ซักตอนนี้ก็ตากไว้ในบ้านนะพี่น้อง ตากไว้ในห้องน้ำ เปิดหน้าต่างเอา
Och jag går
อื ม
och jag tittar vem jag gör.
อืม Någon som vill ha mer?
Ja.
พากันเมื่อยได้นี่มามาอิ่มแล้ว <coughs> แม่ต่ายอิ่มแล้วไว้ให้ลูกกิน นี่น่าเอาอีกบ่ลูก
Jag vill gaffel.
โอเคนี่นะkan ta en själv.
Mm.
Mm. Nej, den är skärat. Mamma har redan skärat den.
Mm.
Ja, det är, då lät jag med, med sån bara låg. อ๋อ Vänta Melvin.
Nej, Mami.
Titta. Titta Lina. Så ja.
Jag får mamma.
เพิ่นสิเอาให้ให้อ้ายเพิ่นบัดนี้
Mm, först.
โอ้ย เฮ็ดดีดีอะอืมเพิ่นสิเฮ็ดให้อ้ายเพิ่นหวังดีอะมามาวินลิตาฮอได้ลูกเอาเยที่แมนวินอะ Kom med med tallriken.
Nej, jag har ett.
เอาแล้วบักลาสิ จับหยังนั่นน่ะ
Jag har redan.
เอาเอาเอามามาเอาก็ได้แบ่งให้ดีนะมามา halva Dina tar halva, okej?
Mm. Och jag tar en stora.
โอเค อืมลามากบ่ลูกโคขนมอันนี้ใส่ใส่แอปเปิลก็ได้พี่น้องเขามีแอปเปิล
Nej, en äppelpaj.
Ja, man kan göra som äppelpaj och sen kan man ha vaniljsås på.
Mm.
อืม
Inte äppelpaj. Jo.
อืมแต่เฮาทำอันที่เฮามีอยู่ในบ้านบ่ต้องไปซื้อหยังพิเศษพี่น้องผสมเครื่องในบ้านเอาอันนี้แม่ต่ายก็เอาเขาเรียกหยัง vispa vispa เนาะจ้ะแล้วก็ปั้นด้วยมือพี่น้องค่ะตีตีแป้งด้วยมือกับนมเข้ากัน
Och då blir det en sockerkaka.
บัดไข่ <coughs>
En sockerkaka. Och sen blir det en tomten och, och
โอเค socker. Ja, jag vet.
jag vill viska dig.
Mm. Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Okej.
Jag vill också.
Ja. โอเค โอเค Tomten มา snart ว่าซั่นเดี๋ยวแซนตี้ซานตาคลอสมาว่าซั่นเนาะ
Nej, Christmas.
อ๋อ คริสต์มาส ja.
Du, men vet du, du var tomten.
Nej, var jag inte. Mm.
Jo.
ที่หน้านี่
Det gjorde du.
Trött.
Nej.
Trött.
Mm.
Mm. Mm.
Vi ska titta T V.
อืม Vi ska säga hej då ท่านผู้ชมไปแล้วจ้าบัดนี้
Hej då!
Trevlig lördag. ไปแล้วจ้า สุขสันต์วันเสาร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย.